แต่กูอยากให้มึงโชว์
พี่ก็อยากให้น้องโชว์มันหนีอะ ตบมือให้เขาด้วย
เอาเดี๋ยวหันหน้าเข้าหากัน
กอดคอด้วยก็ยิ่งดี
โอ้โหผมว่าเติงไง
เออใครก่อน
เมา
เอาพร้อมกันนะถ้าพร้อมกันเดี๋ยวพูดคนละ
เอาไม่ตกลงไม่เอาใครจะพูดก่อน
เออเอาแซมพูดก่อนโอเค เริ่ม
สวัสดีครับ ผมชื่อนายอนุสรณ์ยินยงครับ ชื่อเล่นชื่อแซมครับ อยู่คณะวิทยาการจัดการครับ เอกนิเทศศาสตร์ครับ สาขาวิชาวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ครับ ลืมเอาป้ายชื่อมาครับ
เอายายศยายศเอาต่อไป
เอาไอ้นั่นมาเลย
โอเคมา
สวัสดีครับผมนายวัชรวิทย์
เฮ้ยทำได้
อยู่คณะวิทยาการจัดการครับนิเทศเอกนิเทศศาสตร์การสาขาวิชาวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ครับผม ผมลืมเอาป้ายชื่อมาครับ
โอเคขอบคุณเขา
ขอบคุณก่อน
ด้วย
ครับ